ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
เทสลาได้ห้ามผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้ฟ้องร้องกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ของบริษัทผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในข้อหาละเมิดหน้าที่ ตามเอกสารที่ยื่นต่อตลาดหลักทรัพย์หุ้น สามเปอร์เซ็นต์ ของเทสลามีมูลค่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ราคาน้ำมันดิบปิดบวกในวันศุกร์โดยพุ่งขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันเนื่องด้วยความตึงเครียดด้านการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่คลี่คลายลง แม้ราคาจะถูกจำกัดจากการคาดการณ์ว่าจะมีอุปทานที่เพิ่มขึ้นจากอิหร่านและ โอเปก พลัส ก็ตาม ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นหลังจากข้อมูลเศรษฐกิจรอบล่าสุดแสดงให้เห็นว่าราคาสินค้านำเข้าฟื้นตัวขึ้น ในขณะที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคยังคงซบเซา เนื่องจากความกังวลเรื่องภาษีศุลกากรเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดอลลาร์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกัน หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ ยู โอ กำลังส่งสัญญาณขายค่ะ รอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าออยเพิ่มค่า ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ ราคาดอลลาร์วอนส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ของการขายขัดแย้งกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมของเราค่ะ หุ้นโกลดอลลาร์สองรายการร่วง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุดหลังจากการลดลงระหว่างรอบการซื้อขายที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคาบ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ วันถัดๆมานี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจพร้อมกันหลายชุดทั้งระดับสูงและระดับรอง ซึ่งอาจทำให้ตลาดสวิงได้ง่าย ตรวจสอบแนวต้านหรือแนวรับหากตัวเลขนี้ทำให้ราคาทะลุโซนนั้นหรือเด้งกลับก็อาจบ่งชี้ถึงแนวโน้มที่แตกต่างไปจากเดิม
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ